ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมลและรายการสวยศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเมลจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาอยู่กันที่ AIC Clinic นะคะ เราจะมาเจาะลึกนวัตกรรมผิวตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้นะคะก็คือตัว Sculptra นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวเรานะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยแก้ปัญหาความหย่อนคล้อย คืนความกระชับให้กับผิวของเรานะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาสดใสอีกด้วย วันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ คุณหมอเขาจะเล่าอย่างละเอียดเลยค่ะ ตามเมลมาเลย ค่ะ และตอนนี้นะคะเมลก็อยู่กับคุณหมอบีแล้วนะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอบีนะครับนายแพทย์สมยศจงไพรัตน์ครับ
วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามีนวัตกรรมตัวหนึ่งมาแรงมากนะคะ ช่วงนี้ก็คือตัว Sculptra นั่นเองนะคะ คุณหมอ วันนี้เนี่ยเมลก็เลยมาขอความรู้คุณหมอแบบเจาะลึกเลยได้ไหมคะว่าตัวนี้คืออะไร
ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับเทรนด์เรื่องการฟื้นฟูผิวให้ผิวกระชับเด้งสดใสกำลังมาแรงมากๆแต่ว่าต้องให้ปลอดภัยและดูเป็นธรรมชาติด้วยทางเลือกใหม่ของการฟื้นฟูผิวก็คือ Sculptra นะครับสารกระตุ้นคอลลาเจนซึ่งเป็นสารกระตุ้นคอลลาเจนตัวแรกและตัวเดียวในเมืองไทยนะครับที่ผ่านการรับรองจาก US FDA
แล้วตัวนี้เนี่ยเขาพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงคะ
ตัว Sculptra นะครับมีจุดเด่นนะครับ 1. คอลลาเจนที่สร้างขึ้นเนี่ยเป็นคอลลาเจนของตัวเองและจากผลงานวิจัยเนี่ยพบว่าหลังการรักษาครบ 3 ครั้งนะครับจะให้ผลการรักษาที่อยู่ยาวนานถึง 25 เดือน ข้อ 2 นะครับจากงานวิจัยอีกเหมือนกันนะครับ 3 เดือนหลังจากที่เรารักษาไปแล้วเนี่ยผิวหนังของเราเนี่ยจะสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ถึง 66.5% ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลย ข้อ 3 นะครับคอลลาเจนที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยจะเป็นคอลลาเจนชนิดที่ 1 ซึ่งมันเป็นคอลลาเจนที่เราต้องการเพื่อให้ผิวของเรามีการกระชับมีการหนาตัวขึ้นยืดหยุ่นแล้วก็ทำให้ดูอ่อนไหวต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับที่จะสร้างคอลลาเจนได้ไม่มากและจะเป็นคอลลาเจนชนิดที่ 1 และ 3 ปนกัน ส่วนข้อ 4 นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีความปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าผลิตจากวัตถุดิบหลักก็คือน้ำตาลเรียกได้ว่ามาจากพืชหรือว่า plant based นั่นเองนะครับและทุกขั้นตอนในการผลิตเนี่ยจะได้รับการรับรองจาก US FDA นะครับนอกจากนี้ US FDA ก็อนุมัติให้มีการใช้กับมนุษย์นะครับมาตั้งแต่ปี 2004 ตอนนี้ผ่านมาแล้วร่วม 20 ปีมีคนเข้ารับบริการไปแล้วหลายล้านคนแถมยังมีงานวิจัยรองรับมากกว่า 50 ฉบับซึ่งอันนี้เรียกได้ว่ามากที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆ
มีคนใช้มากกว่าล้านคนแล้วที่คุณหมอบอกแล้วเราไปอยู่ไหนมาคะคุณหมอจริงๆเราควรจะได้สวยนานแล้วนะคะ
ทาง AIC Clinic นะครับเป็นคลินิกแรกๆในเมืองไทยนะครับที่ให้บริการ Sculptra นะครับนอกจากนี้นะครับคุณหมอพุทธิพงศ์ก็ยังเป็น Chief Trainer หรือว่าแพทย์ผู้สอนฉีด Sculptra ให้กับแพทย์ไทยในระดับสูงสุดของประเทศด้วยครับส่วนตัวหมอเองนะครับเป็น Star Trainer ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมการสอนฉีด Sculptra ของเมืองไทยนะครับดังนั้นเนี่ยนอกจากความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์เองแล้วเนี่ยเราจะมีประสบการณ์แล้วก็เทคนิคพิเศษในการให้บริการ Sculptra ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดแน่นอนครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ควรจะเริ่มฉีดในช่วงวัยเท่าไหร่บ้างแล้วก็เหมาะกับคนที่มีสภาพหรือว่ามี ปัญหามีความกังวลแบบไหนคะ
โดยปกติเนี่ยพออายุ 25 ปีขึ้นไป ผิวหนังเราเนี่ยจะเริ่มสูญเสียคอลลาเจนปีละ 1% ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราอายุเกิน 25 ปีแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะมารับบริการได้ หรือในคนที่มีผิวบาง ผิวนิ่ม ผิวเหลว หย่อนคล้อย มีริ้วรอย กลุ่มนี้ก็สามารถมารับบริการได้เลยครับ
พูดมาขนาดนี้นะคะ คุณหมออยากจะเห็นแบบของจริงแล้วว่าเวลาฉีดเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วขั้นตอนการฉีดเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับยินดีเลยครับ
เราเข้าไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วครึ่งหน้านะครับ สังเกตนะครับว่าใบหน้าเนี่ยดูยกขึ้น แล้วก็มีมิติมากขึ้น แนวกรอบหน้าเนี่ยนะครับเห็นแนวที่ชัดขึ้นนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้คุณหมอเล่าให้ฟังนิดนึงดีกว่าว่าสรุปของเคสทำอะไรไปบ้างคะ
ครับในเคสนี้นะครับเราฉีด Sculptra นะครับไปทั้งหมด 2 ขวดนะครับตำแหน่งที่เราฉีดเนี่ยจะเป็นการฉีดตรงกรอบหน้านะครับไม่ได้มีอาการบวมหรือว่าผิดปกติอะไรเลย จริงๆใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ต้องพักฟื้นนะครับปกติจะให้นวดนะครับวันละ 5 ครั้งครั้งละ 5 นาทีนะครับทั้งหมด 5 วันติดต่อกัน หลังจากนี้เนี่ยใบหน้าเนี่ยจะค่อยๆถูกกระตุ้นด้วยตัวยานะครับเราก็จะเห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้นหลังจาก 1 เดือนไปแล้ว
เดี๋ยวเรามาถามเคสบ้างดีกว่าว่าหลังจากทำแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
สิ่งแรกเลยค่ะ รู้สึกว่าผิวหน้าที่มันเคยหย่อนคล้อยอะค่ะ มันกระชับมากยิ่งขึ้น แล้วดูเหมือนตึงมากยิ่งขึ้น ค่อยมาดูผลกันอีกรอบนึง แต่ตอนนี้มั่นใจกับตัวเองที่สุดเลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้ที่เมลพาทุกคนมาดูนวัตกรรมผิวตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าว้าวมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์ด้วย วันนี้เนี่ยเมลก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอบี้รวมถึง AIC Clinic นะคะ ที่ให้ความรู้แล้วก็ข้อแนะนำได้แบบละเอียดมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถ walk in เข้ามาที่คลินิกนะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกเนี่ยก็ส่งรูปมาทางไลน์หรือว่าแชทเพจคลินิกได้เลยนะคะ วันนี้เมลและรายการสวยศาสตร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งหน้าอย่าลืมมารอติดตามด้วยนะคะ ว่าเราจะพาไปทำสวยๆที่ไหนวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย